ตอนนี้น้ำท่วมที่สว่างหน้าโลตัสสว่าง ลงไปนาลงไปนาครับ
รถไปหน้าอีก
โอ้
ฝายมันแตกน้ำมันล้น ฝายข้างกระตากอย่างเงี้ย
เอาหน้าต่างก็มีทองให้ผมนะ
ก็จะไปถ่ายแล้วต้องกระจกรถหันกล้องไปอีกหน่อยก็ เออ
จะมาถ่ายอะไรข้างรถถ่ายข้างหน้าแสงสว่าง
ใช่ไหม ถ่ายถ่ายถ่าย
เลือดด้วย
ไปนะครับ
แม่ ฟังได้แม่ น้ำก้นแม่ไปอยู่บังไหนนี่
ว่าเรานำหน้ามาแล้วเมื่อกี้เขาไปกลับเขามาอยู่เดินรถ
แม่ออกทางคุณบ่ ไปบ่ได้บ่ อ๋อหนูมาทางนี้แล้วมาทางนี้เลยแล้วทางตรงนี่ เขาว่ามันมาได้อยู่เขาบอกรถหนูมาได้อยู่เขาก็เลยให้มา จักแล้ว เนี่ยหนูกำลังไปนี่ เลยรถตัดมาแล้วสิฮอดเซเว่นนี่แล้ว เบิ่งก่อนมันสิไปจังใดมาจังใดรถบางคันก็อยู่ดิแม่ รถเก๋งเขาอยู่ไว้ทางนานี่ เซเว่นเลยรถตัดมาไหม
ตามปตทนะ
ปั๊มปตทปั๊มปตทแม่แม่ อันนี้แล้วล่ะนี่คนมาแล้วเรามองเลิกๆมันอยู่ อ่าใกล้สิออกแล้วมาได้อยู่
รถเขาเตี้ยกับเรา
ปาดอ้อมซองดาวอ้อมมาพีมันก็ไกลแล้ว อืม
เบาๆค่ะ
โอ้ ยายตอมได้สั่นยายตอมก็ออกมาก่อนหนาหนูไปน้ำกันบ่ เนี่ยหนูกำลังวิทย์แล้ว อืม มันเป็นน้ำลังควันมั้งบักลังควันมันมีนิสัยบ่ถือคือใด แม่นบ่
รถมันสูงกว่าเขา
มันหลายคน
มันก็ไม่รู้เรื่องนะ
อ๋อเขาประกาศใส่เครื่องเลย
รถเราสูงกว่าเขารถเขาเตี้ย
แต่ว่ารถหนูมันสูงแต่รถหนูมันขั้นสูงอะนะ เห็นดิ <laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ฮอดไซแล้วล่ะนะฮอดไซแล้วนะแม่ ขี่รถน้ำกลนไปเรื่อยๆเห็นไหม จ้า เอาเอา จ้าจ้าจ้า โอเคโอเค
รอดแล้วเรา
จ้าจ้าโอ้ยมาปล่อยบางนี้มันสิรอดปะนี่มึงเลิกเลิกนี่
รอดแล้ว รอดแล้วถึงแล้ว
รอดแล้วใช่ไหมรอดออกมาแล้วเออใช่แน่สันแม่จ้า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  จ้าจ้าจ้า โอ้อ้อมไปนู่นหมดเลย
รถเขาเตี้ยกว่าเรามันก็พูดไม่รู้เรื่อง
เขาเตี้ยเหรอ คนนี้มันยืนเห็นอย่างนี้ ยืนรุ่นเหรอ
รถเตี้ยไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ตอนไม่ตอนไปนู่นหมดเลยบอก
อืม นู่นเลย
รอดแล้วเว้ย
รอดแล้ว ฟังรถ อ๋อสิหากันมาปล่อยมัน
อะไร
ถามไผโทษถามไผคอยสิรู้เนาะบัดนี้
อะไร
รอดแล้ว